สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะท่าน จะได้ไม่พลาดดวงดีแบบนี้ค่ะ 3 ปีนักษัตรดวงพุ่งสู่ความรุ่งเรืองในปี 2568 โดยซินแสเป็นหนึ่ง ดูดวงซินแสเป็นหนึ่งเผย 3 ปีนักษัตรดวงเปลี่ยนดวงปังในปี 2568 ทั้งดวงการงานการเงิน และโชคลาภมีราศีไหนบ้างตามไปดูดวงกัน เมื่อเข้าสู่ศักราชใหม่หลายๆ คนก็อยากอัปเดตดวงชะตาสักหน่อยว่า จะมีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้นไหม วันนี้กระปุก .com จึงขอพาไปดูดวงกับซินแสเป็นหนึ่ง ซึ่งจะมี 3 ปีนักษัตรดวงชะตาฟื้นตัวแรงมาก จากร้ายกลายเป็นดี มีโอกาสรุ่งเรืองเช็ค เลยจะเป็นเราไหมที่เตรียมรับความปังในปี 2568 นี้ ตามมาดูดวงกันเลย ดูดวง3 ปีนักษัตรดวงพุ่งสู่ความรุ่งเรือง ปีระกา เป็นปีที่ชีวิตมีความรุ่งเรืองมากที่สุดทั้งธุรกิจ และทรัพย์สินที่เพิ่มมากขึ้นจากธุรกิจใหม่ ปีมะเสง เป็นปีที่มีโอกาสได้เริ่มงานใหม่ และทำให้คุณเริ่มมีชื่อเสียงโด่งดัง ปีมะแม่ เป็นปีที่มีความท้าทายสุดๆ ในเรื่องของการงานที่มีโอกาสได้ดีลงานทั้งในประเทศและนอกประเทศ ขอบคุณภาพและข้อมูลจาก Facebook ซินแสเป็นหนึ่งวงภูดร ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟัง ขอให้ท่านที่กดติดตามแล้ว มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุสาธุสาธุ